จักเจ้าคือผู้ใดเนาะแม่เนาะ
<laughs>
บ่คือแต่กี้คือหมู่เจ้าอยู่ที่บ่แม่นในทีมจักคือผู้ใดเลย
ครับ
บ่แม่นบ่แม่นคือหมู่เจ้าทั้งสองคนเลย
เอาเร็วคุณตาเจ้าเบบีก่อนนะเนี่ย
คุยเรื่อง คุยเรื่องอะไร
ฮะ ให้คุณตาเอาไหม มีพัสดุมาส่งครับ หายาทวดแล้ว มีพัสดุมาส่งครับ <laughs> สบายดี สวัสดีครับ
สบายดี สวัสดีจ้า
พ้อกันอยู่ในที่นอนนี่คือเก่าครับ
สวัสดีค่ะแหละ
มาแต่เช้าๆมาเบิ่งคนน้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตื่นมาก็อารมณ์ดีเลย
นอนเต็มอิ่ม
นอน
นอนเต็มอิ่ม เมื่อคืนมื้อนอนมานอนเมื่อเช้าติลูก มานอนพร้อมใกล้ขันติลูก
กินนมพอกันแล้วครับ
อือ
พามาเบิ่งน้องไอริน อารมณ์ดี บ่งอแงแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนงอแงเบิดคืนบ่
<laughs> เมื่อคืนบ่ให้แต่ว่ามีแต่กิน
เมื่อคืนผมเข้างานกะกลางคืนครับบ่ได้อยู่กับน้องหงกับน้องไอรินเนาะ เช้ามาก็เลย
ตึ๊ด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 
มาทำหน้าที่ ซอยน้องหง ก็คือซักผ้าเตรียมไว้ <laughs> ซักผ้ามี ผ้าถ่ายแหน่ผ้าเอียใส่แหน่
<laughs> สบายดีอย่างเนี่ย
ส่วนหลายก็สิเป็นเอียว่าซั้นครับน้องหงว่า เมื่อคืนเป็นจั่งใดคือว่าคักแน่แท้
เอียออกหมด กินแล้วก็เอียเอียแล้วก็กินกินแบบ บ่ออกจากเตาแม่เลยเมื่อคืนนี่บ่ได้ปั๊มนมจักเทื่อเลย ปกติอีแม่ปั๊มนมสองเทื่อพู้น
อืม
อันนี้มีเครื่องปั๊มตัวนี้เลย เครื่องปั๊มตัวนี้เบิดคืนเลย อืม เอ้า กินมือ
ว่าจะตัดเล็บให้เด้อครับ แต่ว่าบ่ทันยอมนอนเลยตัดบ่ทันได้ ต้องได้ตัดเล็บออกว่าจะบ่ใส่ถุงมือให้
เมื่อคืนบ่ได้ปั๊มนมเลย เครื่องปั๊มน้อยตัวนี้เฮ็ดจัดการเบิดคืนเลย ปั๊มบ่หยุดเลยแบตบ่เบิดจักเทื่อ เครื่องปั๊มตัวนี้แบตก็บ่เบิดเว้ย
ว่าจะตัดเล็บมือให้เนาะ
อย่า
พอได้บริหารนิ้ว
มามา ตัดบ่ได้ญ้อนจั่งซี้แหล้วบ่นอนนี่ตัดบ่ได้ ขากะยันปึ้งปังปึ้งปัง จักมือจักขา แม่บ่ให้อั่นแม่ว่าเอ้อปิดไว้บ่ให้กินดอก เอามือฟาดบุบบับบุบบับ
<laughs> เครียดติลูก
นอนก่อนเมื่อคืนบ่ได้นอนนอนกันนะ นอนกันนะนอนกันคนนอนกันนะ คนขี้ฮ้อนเปียกหมดแล้ว
บิด บิดไอคิงติ พุ่นน่ะ
อ้าเปียกหมด
ร้อนติลูกข้างนอกอากาศเย็นอยู่เดะ หึ อ้าย สวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีจ้าเร็ว
ดีจ้า
สวัสดีจ้า หนูชื่อไอรินจ้า
ไอหอบ
อืม อืม
อืมไอใจบ่ลูก
หนูชื่อเด็กหญิงไอรินจ้า
หนูชื่อน้องไอรินบอกเลย
เด็กหญิงสรุตยา
หนูชื่อน้องไอรินค่ะ
น้องไอริน
ลูก อ้าง่วงแล้ว
ว้าย เกิดวันศุกร์นะครับ ก็เลยเอาศอศาลาขึ้นต้นเป็นสรุตยา
โอ๊ยไอ
เอ้า อีไฮแล้ว
<laughs>
เอาอย่างเอาอย่างบัดนี้
เริ่มจะกินนมแล้ว อีพอสั่งสุดงามให้
สุดมาส่งแล้วครับ สั่งสุดมาให้
สุดนอนเพิ่นสั่งมากับสุดบักไงพอมันสั่ง สั่งสั่งเพื่อน
สั่งเพื่อ
สั่งเพื่อว่าซั่น
สั่งเพื่อดีกว่าสั่งสั่งพอดีคันสั่งพอดีสิบ่ได้นุ่งคันสั่งเพื่อค่อยสิได้นุ่ง
ชุดที่สองชุดนั้นตาฮัก ชุดนั้นก็ตาฮัก
อืม
ถุงมือถุงเท้า ได้ซื้อใหม่เบิดแล้วมันน้อยแล้วอันนั้นน่ะ
จ้ะ
แค่นี้อันบักใหญ่ มึงถุงเท้า
อืม
ปลาวาฬเนาะสร้างตัวนี้ <laughs> มาไอ้พ่อไว้
อ่ะคนงอแงแล้ว ผมก็สิไป
พ่อเก็บไว้ไปซัก
ซักผ้าเตรียมหยังก่อนเนาะเพราะว่าเพราะว่าน้ำสิบ่ไหลบ่
จ้ะ
น้ำไหลค่อยลงผมอาบน้ำหั้นก็น้ำไหลค่อยลง
ซักข้างผ้าผู้น้อยซักผ้าผู้ใหญ่ติลูก
แม่น
อ่ะ
ไป ไปซักผ้าตากผ้าให้เรียบร้อยกันครับ
มาอีลามากินนมนอนเด้อ
เดี๋ยวจะสายก่อน แดดก็สิก่ายหัวก่อน
กินนมนอน อีพ่อตัดเล็บให้ได้สองเล็บหนึ่ง
<laughs>
ดีนคัก
ว่าไปซักผ้ากันเด้อ
ขอทำพักกันด้วยอ่ะลุกขึ้นกันลุกขึ้นกัน
ไปตากผ้าให้คนหน่อยกันเด้อ
อ่ะอ้าว ลุกขึ้นกันลุกขึ้นกันลุกขึ้นกัน นี่แม่ลูก
หืม
แม่แม่ โอ้โอ้เป็นหมาแล้วตัวนี้แป๊บเดียวเป็นหมาแล้ว
ว่าน่ะเนี่ยมึงหน้ากัน อืมอุ่นนะครับอุ่น
แม่มันจะขอส่งมาให้
เอาของอุ่นน้ำขิงไว้บ่ได้กินนะครับน้ำขิงเย็นก่อนค่าเอาคนหน่อย ออกมาข้างนอกแล้ว เป็นหยังเปลี่ยนชุดใหม่บ่
เปลี่ยนแล้ว
บ่ซักผ้าคันแล้วอยู่กำลังปั่นแห้ง
นี่จะขอตังค์ฟันผู้ใหญ่
โอ้ค่อยล่ะมีแต่คราบนี่แท้คราบเอียแท้
ครับอัน
อืม
เสร็จแล้วได้อหนุ่ม
นี่นะข้อตั้งที่รี
ไว้แม่เบิ่ง
มันมีทางนี่ ไอรินเอ้ย
แม่เบิ่งดู
ไอรินเอ้ย เฮ้ย ผู้สาวหน่อยไหม
คาบยาตัวนี้
คาบยาบ่
แม่นยาหาคอ
อืมไอเจ้าให้ได้เตือนอยู่ไอนานฟ้า
ยาของหาแต่ตอนอาบน้ำเมื่อวานนี่ไหมบ่แม่นเอียบ่เอียเป็นน้ำไหม
บ่
เอียอันเป็นคราบอยู่แต่ว่าคราบอีพี่
ไอรินจ๋า
อันนี้คราบยา
นอนแน่อีพ่อจะตัดเล็บให้
น่าจะเป็นผื่นบ่ถึกนม นมเจี๊ยกเจี๊ยกใส่นั่น
นั่นนั่น
มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้หึ
อุ้มตากันอีกบ้างนะ ป่านข้อแข็งเฮ็ดข้อกี่ดีอยู่
อืม
ใช่
เอานอนเลยนอนอยู่เตียงเมื่อคืนนี้ก็อุ้มนอนหลับ
เอาเหมาะลงแล้วเหมาะลงนอนแล้ว
มันบ่บ่
อย่าไปกัดคออีแม่เด้
อื
อืม
ม
ผมบ่ดำเนาะ ผมออกสีทองสีน้ำตาลสีเดียวกับผมหงเลย
ผมอีแม่นะลูก
ไอรินจ้า <laughs>
บ่ต้องตั้งเธอลูก
ผมก็กำลังปั่นผ้าถาดตากอีกรอบนึงครับแต่ว่าผ้าลายจักหน่อย ตั้งของคนหน่อย ของคนหน่อยตากเรียบร้อยแล้วแหละ ใช้เวลาจักหน่อยครับ นอนบ่
มันต้องงูขึ้นเลย
นอนแล้วจะได้ตัดเล็บให้แล้ว
นอนเลยนะแม่อุ้มนอนนะ ทุกคนจะอุ้มกันนอนกันทีละ
อุ้มตากแดดจักหน่อยบ่
อืม
ตากแดดจักหน่อยบ่
อืม เดี๋ยวปู่หายได้บ่นอน ปู่มาค่ะ
อยากนอนแต่บ่นอน
อืมอยากเล่น
อุ้มมาตากแดดจักหน่อยแดดยามเช้า
อืม
อุ่นๆ
อืม
อืมตาเพิ่นเพิ่นน่ะเฮ็ดคอกี่ดีขึ้น
คอบันได้แข็งเลยลูก น้ำคอข้างหลังกระแดงเหมือนผมยาว
เดี๋ยวก็ได้โกนผมไฟแล้ว ได้ปูโกนผมให้
อืม อืม อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวย่ออีกแล้ว
เลื่อมตาบ่
อื
อุ้มท่านี้เนาะ
ม
ค่อยนอนหลับไง
อืมเอ้าน่ะ เจ๊งามแล้วนี่ น่ะย่ออีกแล้ว
เอียบ่เซาจักเที่ย อุ้มเลอแล้วก็อุ้ม นอนแล้ว
บ่นอนเปลี่ยนเสื้อละอีแม่น่ะเมื่อคืนก็เปลี่ยนสองตัวสามตัว อีพ่อก็บ่นอนชักตัว อืม มาใหม่
หืม
อุ่นแนวกินก่อน
มันไม่กินบ่
จ้ะ
ตากผ้าเรียบร้อยแล้วครับ
ผัดตะเซาหลาย
อืมพัดแล้วก็ไปเอาคนหน่อยนอนเอาคนหน่อยกินนม
จ้ะ ผัดหมูใส่บรอกโคลี
ไปครับกินข้าวเช้านำกันครับผมมื้อนี้ มีผัดหมูพอมีอ่อมหยังบ่เนาะ
อ้อมอ้อมหยังวะอ้อมกบใส่ผักขม
อืมอ่อมกบ
อืมต้องได้เอายามาใส่หมดเลย มามาหาข้าวไหม
อืม หมดแดงหน่อยหลายครับเดี๋ยวผมจะต้องได้เอายามาหยอดแล้วเดี๋ยวจะไปกัดคนหน่อยพุ่นนะ เอายามาหยอด
มาหาข้าว
อืม
โอ้
โอ้ผีมาน้ำบานประตูผีระวังด้วยนี่
มาอยู่หงมาหิงประตูมันไปนำหงเมื่อวานเนี่ย
เออเตรียมเลย นี่ครับ
มันมาจ่อเข้าไหม
อืม เดี๋ยวค่อย
หอม
กินข้าวแล้วค่อยเอายามาหยอดพุ่นนะ เป็นซ้ายเป็นซ้ายเลยครับ ไปไปปิดเพลงให้คนหน่อยนอนก่อน แม่เอาคนหน่อยนอนครับผมก็จะกินข้าวกับพ่อกับน้องหง โทรศัพท์เดี๋ยว นอนแล้ว ปิดไปก่อน นอนแล้ว
มีทำกินในมื้อเช้าน่ะ ข้าวยากครับ
อืมไม่กินก็ลงมากเหมือนกัน
แม่น แล้วเรามาจบกันฮะ เพิ่น
อีพอส่วนไปขายของ
จักเจ้าคือผู้ใดเนาะแม่เนาะ
โอ้ยโอ้
บ่คือแต่กี้คือหมู่เจ้าอยู่ที่บ่แม่นในทีมจักคือผู้ใดเลย
ย
ครับ
บ่แม่นบ่แม่นคือหมู่เจ้าทั้งสองคนเลย
มันยังเฮ็ดหน้าแบบนี้
อีพ่อจะอุ้มมือมืออีพ่อผูกแขนบ่เด้ เดี๋ยวบ่อุ้มหมาตัวใดเลยมื้อนี้ <laughs> พ่อมีกฎน้องพ่ออยู่ นั่นลูกเนาะหาอีพ่อจะข้าว ลูกสาวหลายอีพ่อ น้องจะเป็นผู้ชายเด้อบัดทีนี้ อีพ่อบ่มีผู้ใด <laughs> ไปเขียนซื้อกับรุ่นไปอันไปหาหมอสุภกรคิดสอนมานะ
ครับ
ตั้งปีสิบเอ็ด สิบปี มันก็ว่าสิบสามปี เขียนซื้อมันบ่ถือไปหาหมอวันนั้น ว่าลูกไส้ของมันเป็นไส้หลายไปต้องสุภกรคิดสอนมานะ <laughs> คิดซื้อลูกจองก็บ่ บ่เฒ่าเป็นบ้าตัวจะดอกว่า
บ่หลับบ่นอนนอนอยู่กินข้าวอยู่ก็ตื่น
เขาเทศเองเขามีพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาเขาหลาย คน
เพื่อนน่ะ
นั่นน่ะ
หักเขาหลายมัน
เพื่อนน่ะ
มัน
เออ
อืม
เขาบ่หนูจะได้เฮาอยู่
เอาเอา อึเลยเด้อนี่พูดออกเบิ่งขว้าเบิ่ง
อืมมึงข้อแข็งครับ
สิกึ่งขึ้นไปยังขว้าน่ะหลังบ่ทันได้มีกระดูกแข็งอยู่
มันมีสันหลังอยู่มีแต่ข้อเจ้าน่ะเขาขั้นให้สันหลังเจ้าอยู่
มันสิกึ่งขึ้นกึ่งขึ้น
แปดเดือนเขาให้หลังมา เดี๋ยวนี้มีแต่เนื้ออื่น เจ็ดแปดเดือนเขาให้มีให้หลังลูกเขามีให้หลังเขาย่างได้เขานั่งได้
ฟังเลยบัดนี้
อืมเจ้ายังเป็นผู้อื่นอยู่ตอนนี้ เออ เออ พ่อแม่เก่าเพิ่นยังหลาย เลยยาก คนหักหลายก็ยังหลายก็ให้หมดคืนน่ะ อยากยิ้มก็ยิ้มอยากหัวก็หัวซ้ำนี่
เอาไปนอน
ไปอยู่ห้องแอร์ติลูกได้อยู่แอร์ติ
บางคืน บางคืนจะว่าย่านลูกจุกหัว
อีแม่บ่ได้เอาได้ปีใหม่นี่ขายของได้เฮา
อืม
ขายของมาคักบ่ได้เฮา
อืมยอละ
เนาะสาวเนาะ
คิวต่ำกันเลยวันนี้
มีแต่ฟัง
ยัดหนาสัตว์
เฮ็ดหน้าเป็นตาซังนี่
ยามเมื่อคืน
บ่คือไทเฮาเลยจักคนเลยเดียวเด้ ไปไปซ้ายหมดขัวบ่คันได้มาอยู่บ่ท่าน ข้ามไปซ้ายก่อนติลูก ขัวมาหมดแล้วว่างั้น
ไปใจกับจักว่าคือผู้ใด
บ่บ่พอก็เบิ่งออกตอนแรกคือหมู่เจ้าทั้งสองคนอยู่บัดทีนี้บ่แม่นเลย
จักมาคือผู้ใดผู้บัดนี้เบิ่งก็บ่ออก
อืมปล่อยเลาปล่อยเลาเขาเป็นของเลา
เดี๋ยวมันเกิดหนามันมั่งก็จังขึ้นมาคือเก่า
อืมแล้วแล้วก็เลยเปลี่ยนไป พุ่นละตัดผมโปกพุ่นละ
หนามันเริ่มสิหนามันเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม
ไปให้ปุ๊กเอาไอ้
คันพ่อแม่เก่าหลายมันจะให้จังซี่ลูกคันพ่อแม่เก่าเพิ่นห่วงหลายหลายคนหลายห่วงก็คือก็จะมายามกัน มาส่งกัน
ไปให้ปุ๊กเอาไอ้เจ้าไป
บ่มีแล้ว ปลุกอ้ายไป
ให้ปุ๊กไอ้ไป
อย่าต้องฮ้อนมันเด้อมื้อนี้มันยันมันถีบมันยันบ่ให้ไปไกลยาย
อ้ายไปตลาด
หวง
ไปตลาดปะ
นั่นยายยายเดี๋ยวยาย
ออกมาออกมา
เพื่อนเราไป
ออกมาเร็วคุณยายจะไปตลาดแล้วนี่
นั่นสิลูกที่มันบ่สิลูกที่เป็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ที่ลูกเบิ่งหันลูกตะข้อ
อืม โกงลุกขึ้น
เก่งหลายถ้าได้มีหลังแม่ลูกหลายมีแต่ข้อไปตอนนี้แม่สันหลังบ่คันได้มี เขายังไม่ให้มา
คานี่ออกมาซ้ำใดก็ยังซ้ำนั่นอยู่
ยาวกว่าเก่าอีกบักคัก เพิ่นสิเก่งไปหน้า
ด้วยจะพาไปตลาดไปเล่นอยู่กับมีเลยยายจะไปทำงาน
นี่นี่เบบีอยู่นี่เบบีอยู่นี่เบบีอยู่นี่คุณตากำลังจะเอาเบบีมาดูเร็ว
ได้บูจังว่าว่าหันคือบ่คือแม่อยู่นี่บ่คือจักคนเลย
เอาจักรยานออกมาด้วยเพราะว่าแม่จะรีบไปหา
ยานตาเอา น้องไป
เดี๋ยวบ่แม่นจักคนเลย
ฝ่าลูกออกมาจากที่นอนเลยครับ เอาเร็วคุณตาจะเอาเบบีก่อนนะเนี่ย
คุยเรื่อง คุยเรื่องอะไร
ฮะ ให้คุณตาเอาไหม
ไม่
ให้คุณตาเอาเบบีไหม
ทำไม
เบาๆลูกเบาๆชนน้องจะโดนน้อง
มันจะโดนน้อง ทำไมไม่ให้คุณตาเอา
เอาเสือไปด้วยนะปูหมอลำด้วยนะ วันนี้มีหมอลำนะ
ไม่ได้
มีวันนี้มี
ตอนเย็นมีหมอลำ
มีหมอลำเอาเสือไปด้วย
ตอนนี้คือไปนอนอยู่กับมีมีนอนกลางวันด้วยยายจะไปทำงานก่อนเดี๋ยวยายจะลงมาหา
เอา
เอา
เอามันไปด้วยกันไม่ได้เขาไม่มีเด็ก เด็กจะไปงอแงไม่ได้
เดี๋ยวน้องคุยอ่ะน้องคุยน้องคุยไปแล้วใช่ไหมน่ะน้องยิ้มแล้วน่ะเพื่อนน่ะ
นั่นเหรอ ให้คุณตาเอาไปด้วยไหม
ว่ากล้าเห็นจากวังว่าลังนะ
<laughs> ส่งเริ่มประมั่นใจแล้ว
ไหนดูสิ เสื้อก็เปียกเลยเนี่ยถอดแพมเพิร์สเลย
โอ้ย ฉี่ไหม
ถอดแพมเพิร์ส
ที่ที่นอน
ฉี่ที่นอนอีกแล้วเหม็นอีกแล้วที่นอนเหม็นอีกแล้ว
อ๋ออีกแล้ว ตาเหม็นอีกแล้ว
ไปถอดกางเกงออกถอดกางเกงออกเลยเปลี่ยนกางเกงก็จะได้ไป
น้องเหม็นละ อ่ะน้องเหม็นละ น้องเหม็นละ
เอาเพื่อนเอาไปร้านเลย ครับ
บอกว่าไปอยู่กับมามีไม่จะอยู่กับนาที
อืมก็ใส่แพมเพิร์สแล้วก็ออกไปพร้อมกัน ไปส่งยายแล้วก็กลับมากับน้าทีม
อ่ะเบบีไปด้วยไหม
กลับมาร้านกับน้าทีมเบบีไปด้วยไหม
ไปไหม
ไปด้วยไหม
ไปไหมไปอาบน้ำที่ตลาดแล้วก็มาไหม
ไปไหม เบบีไปด้วยไหมไปหาทวดไหมเบบีไปไหม
ไปหาทวดไหม ไปด้วยกันเนาะ
ไม่ใช่ไปด้วยกัน
ไม่ใช่
เอาน้องไปด้วยเนาะ
จะเอาไปด้วย
<laughs> เอาไปหาป้าหน่งป้าหน่งไม่เห็นเลย
โอ้ยหาแล้ว
ไปให้ได้ก็ไม่ได้อุ้มนะลูกเนาะป้าหน่งเป็นหวัด
มาแล้ว
เอาเอาเสื้อมาใส่
น้องมาแล้ว
อุ่นเสือคุณ
แท้ได้แหละอุ๊ ทนหน่อย
เอาใส่ชุดไหน
แท้ตึ๊
ใส่เสื้อสีขาวเหรอ เอาตัวนี้แหละเพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ย เบิ่งอีหยังนี่
อันนี้น่ะ
เบิ่งหยัง
ถามน้องน้องไปด้วยไหม
หลาเบิ่งหยัง
น้องไปด้วยไหม
ตาใจที่รีบ่นอน
ไปไหมน้องไปไหม
ถ้าไปต้องได้เก็บของไปด้วย
น้องไปไหม
เอากะละมังเอาครีมไปด้วย
อืม
ไปไหมเอากระมังขึ้นรถเลย
เอาเสื้อผ้าก่อน
ตอนเย็นๆค่อยกลับมาไหมเห็นไหมล่ะ
ตอนเย็นค่อยกลับมาอาบน้ำบ่ายสามแล้วเราค่อยเข้ามาก็ได้
ไปครับเดี๋ยวเก็บของคนหน่อยขึ้นรถเนาะ
จ้าเพราะว่าเฝ้า
เอาไปเอาไปร้านครับ ไปเที่ยวตลาดไปหาญาเฒ่า แล้วกับป้าโหน่ง
แล้วแหละ
เอาไว้เก้าอี้ก็ได้มันฉี่ใส่ทำไมไม่รู้
น้องไอริน กันละมั่งอาบน้ำขึ้นรถกันครับ
เดี๋ยวเอาจักรยานเข้าบ้านให้ด้วยนะ
เดี๋ยว
<laughs> ไปตลาดด้วยกันครับ
ไปตลาดแล้วครับ
ไปเฝ้าเบบีไว้แล้วเดี๋ยวคุณตาเอาเบบีอยู่ด้วย
ครับ
ไปไปดูเบบี
อับ
<laughs>
ได้ใช่ไหม
ไป
นั่นฟ้าจะ
ไปตลาดกัน
ลาลากัน
กินนม ไปไป เอฟ ซี เลย
สวัสดีครับเอฟซี
ครับ
พูดด้วยสิ
ไปตลาดกันครับ
วันนี้เอาน้องไปด้วยนะครับ
เอาน้องไปด้วยครับ
ด้านฟ้าจะเสียสละอู่ให้น้องไหมนี่
ได้ครับ
ได้ครับ <laughs> ได้สิ
ได้ครับ
ได้ชี
อืมไปเจอกันที่ร้านครับ
จุ๊บพ่อไป
ถึงร้านแล้ว
ข้ามนมติดเกียม
จืด เปิดประตูให้ก่อนแป๊บนึง
มิมี่เพิ่งกินข้าวเสร็จ
เปิดประตูให้แป๊บนึง มีพัสดุมาส่งครับ หายาตรวจแล้ว มีพัสดุมาส่งครับ <laughs>
ไม่ยัง เอายังมาอีกวันนี้
นี่เลยพัสดุหานอนไว้ๆอยู่
กินข้าวกินข้าว
อืมกินข้าวน้ำยาแล้ว
กินข้าวเว้ย
อืม
ตำมัม
เอ
อืม
มา
ฮะ
้ยที่มา
เลย
เออมา
เป็นสาวเสิร์ฟตัวนี่แม่
ตำมัมมาเลย น้องมาขายเนื้อย่างแล้ว
เอาเลยมาเหอะ
น้องมาขายเนื้อย่างแล้ว
อืม
อืมไปไปหาป้าหน่องไป
น้องมาทำงาน
อ่ะป้าน้องเลย
เนี่ยสกปรกอยู่เดี๋ยวอาบน้ำกัน ไปอาบน้ำพอดีเฮ้ยเล็กใกล้เล็กใกล้
อาบน้ำกันเลยท่านอาบคือกันเขาก็เตือน
นี่
เขาก็เตือนให้แปรงฟันอาบน้ำยน
นั่นไหนบอกว่าแปรงฟันแล้ว
ตื่นแล้วเอาขึ้นรถมาเลยได้นี่
อื
ตื่นสวยกันยัง
ม เอ
โอ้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 
โอ้ยยังไงยังไงยังไง
โอ้น้องงอแง
มาหอดยาเฒ่าแล้วขึ้นนอนกินนุ่มว่าคือว่าไปเรียนยาเฒ่าว่า
อย่าเอาวันยากินข้าวก่อน
อยากนอนบ่
ไม่ตายอยู่
อืม นอนมานำทางก็อยู่บ้านอิ่มดอก ไปครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอพาน้องไอรินกินนม อาเดี๋ยวสินอนก็เอานอนก่อนเนาะ
จ้ะ
เอาผ่อนก่อน เทิงอ้ายเพิ่นก็ สินอนเว้นคือกันเพราะว่ามื้อแลงสิไปเบิ่งหมอลำครับ น้องไอรินบ่ได้ไปนำดอกแต่ว่าสิเอาน้องไอรินนอนก่อนครับไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่นี่ขอจบให้นี่ก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs> เอาคนหน่อยนอนพักผ่อนกันครับ กินนมแม่แล้ว นอนในห้องนี่แหละมื้อนี้บ่มีเปลเด้เดี๋ยวพับที่นอนให้เนาะ